เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะคันนี้เป็น Honda Civic ปี 02 Civic Dimension เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ สีสวยเงางามเลย ทะเบียนก็สวยเลยนะครับ 5674 ครับ 4567 นะทะเบียนเรียงเลยครับ รถบ้านเดิมๆ ขายถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ 59,000 บาทเท่านั้นเอง พิกัดดูรถอยู่สายไหมครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อ คันนี้เครื่อง D17A VTEC ครับ ขับดีวิ่งดี เกียร์ Auto สีสวยเงางามทั้งคัน แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่น ติดฟิล์มดำมารอบคันครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบไฟติดครบทุกจุด ความร้อนนิ่งๆ ไม่มีปัญหาเดินทางไกลได้สบาย ภายในสวย เกียร์ Auto กระจกไฟฟ้า เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เบาะหนังคนขับมีตำหนิบ้างครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ภาษี 67 ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ